สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เราจะ มารีวิวปืน L96 นะครับ งานจากค่าย E&C อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆล่าสุดในปีเวอร์ชัน 2022 นะครับ จากข้อมูลเบื้องต้นก็คือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจาก มีสปริงแถมมาอีกเส้นหนึ่งเท่าที่รู้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เปิดกล่องมามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ L96 เนี่ยหายไปประมาณ 1 ปีเต็มๆนะครับ ที่ไม่มีของเข้ามาในประเทศไทย วันนี้ที่เข้ามานะครับเป็นล็อตใหม่ ตัว 2019 2020 21 22 ไม่ต่างกันนะครับ แพลตฟอร์มเดียวเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกันนะครับ ราคาวันนี้นะครับ 5,700 บาทนะครับ เปิดกล่องมาสิ่งที่เราจะเจอนะครับ อันดับแรกเลย นะฮะคู่มือ นะฮะที่มีนะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกล่องสำหรับ ขานะครับ ขาจับ scope จะเป็น ราง 20 มิลนะครับ ขา 20 มิล แล้วก็ คอ 25 นะครับ คอ 25 ก็คือรางตรงนี้ รางจับตรงนี้ 20 มิลนะครับ ตรงคอตรงนี้ 25 มิล เป็น ประแจเป็นขาจับนะครับ ขาจับ คู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีประแจสำหรับขันปรับขา เดี๋ยวผมจะมา ประกอบให้ดูด้วยนะครับ คลิปนี้ อันนี้สำหรับล็อตนี้อย่างที่บอกครับ ก็ ทราบว่ามีสปริงให้มาอีกหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสปริงเบอร์ 1.4 นะครับ ที่ใส่มาที่ปืนน่าจะเป็นเบอร์ 1.2 ปอนด์ก็เดี๋ยวเรามาดูความแรงกันว่ามันแรงเท่าไหร่ในปีเวอร์ชันนี้ที่มาจากโรงงาน แล้วก็ถ้าเปลี่ยนสปริงนี้จะแรงเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเป็นอันนี้เป็นขาตั้งนะครับ หรือว่าขาไซนะขาทรายนั่นเองฮะ ขาทรายก็มีรางจับ 20 มิลนะครับ พันท้ายปืน พันท้ายปืนเปิดมาจะมีแม็กให้1ตัวนะครับ มันจะอยู่กับตัวพันท้ายเลยนะครับ อันนี้เป็นสารกันความชื้นนะครับ ต่อไปเป็น อันนี้เป็นชุดประแจประกอบนะครับ ให้มาพร้อมในบล็อกนี้เลย แล้วก็มี O-ring มาให้อีก2ตัวนะครับ O-ring ใส่น่าจะสวมตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดประแจประกอบนะครับ แล้วก็ชุดยิงนะครับ ชุดยิงนี่ครับชุดยิง โอเคชุดยิงก็คือชุดลำกล้องบนนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ กล่องไกเป็นกล่องไกแบบอลูมิเนียมนะครับ ตัว ลำเป็นลำเกลียวลำขออภัยนะครับ เป็นลำกีบมะเฟืองนะครับลำซ้อร่องมาเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ speed loader ครับ speed loader กล้อง scope นะครับ3 ถึง 9 คูณ 40 หน้าตาเป็นยังไงหนอ มาดูกันนะครับ นี่กล้อง มีคู่มือมาให้1นะครับ มี ตัวกล้อง แล้วก็มีฝา กันฝุ่น กล้องเป็นกำลังขยาย9เท่านะครับ3ถึง9 3ถึง9คูณ40นะครับกำลังขยาย3คูณ9เท่าแล้วก็หน้า40นะไม่มีไฟนะครับเป็นสโคปแบบ เส้นเล็งกากบาทอย่างเดียวไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ ประมาณนี้ นะครับโอเค เนี่ยหมดแล้วครับในกล่อง ประกอบยังไงนะครับอันนี้เล็งนิดนึงนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ประกอบนาน อันดับแรกนะผมจะแนะนำถ้าเกิดใครมีปืนตัวนี้แล้วซื้อไปจะประกอบจะเล่นยังไงตอนนี้เรารู้แล้วว่าในกล่องมีอะไรบ้างผมแนะนำให้ใส่ขาก่อนนะครับขาตั้งก่อนหมุนตรงนี้นะครับหมุนตรงนี้ เอาพันท้ายมาเสียบแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนเข้า หมุนเข้านะครับเอามือหมุนได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วตัวนี้ขามันจะสวิงได้นะครับถ้าเราอยากจะให้มันล็อกแน่นๆเราก็ ขันอัดได้นี้ไม่ใช่บล็อกของเขานะครับ ต้องใหญ่กว่านี้เดี๋ยวค่อยหามาขันเนาะให้มันแน่นกว่านี้ แล้วก็ขาซ้ายนะครับ เราจะทำให้มันพับไปด้านหน้าก็ได้หรือพับเข้ามาตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราพับมาด้านหลังความหมายก็คือ ถ้าเกิดเรากลับ มาไว้อย่างนี้นะครับพับเข้ามาด้านในอย่างนี้มันก็จะติดบอแม็กนะครับเราก็จะปลดแม็กไม่ได้ดังนั้นแนะนำให้ไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ พอได้ปุ๊บ ตัวนี้นะครับ กดแบบนี้นะครับก็คือกดอย่างนี้นะฮะกดดันไปด้านหน้าแล้วก็พับมาแบบนี้ โอเค อันนี้เราก็จะได้ตัว ขาตั้งละ ต่อไป เรานำตัวชุดยิงนะครับ เอามาวางลงตรงบล็อกแบบนี้ ไปแบบช้าๆนิดนึงนะฮะเผื่อคนที่มาเล่นใหม่มือใหม่ไม่เข้าใจ เอาวางลงตรงบล็อกนะครับบล็อกของเขาเลย ถ้าไม่ได้เราก็ขยับนะขยับหามุมอย่างนี้นะครับลงไปละ ลงไปแล้ว เสร็จปุ๊บพลิกมา ตรงนี้ นะครับ มันจะมี รูให้เอาประแจหกเหลี่ยมบล็อกตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ หย่อนลงมาตรงนี้นะครับ กับตรงนี้หลังไกลตรงนี้2จุดเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวยึด ตัวชุดยิงกับเฟรมล่างนะครับ นี่นะครับขัน เสร็จเรียบร้อยเอาแค่ตึงมือพอนะครับมี2จุดนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นตัวยึดชุดยิงไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มปลดแม็กครับ ปุ่มปลดแม็กเอาแม็กมาเสียบก่อน แมกกาซีน เห็นไหมครับแล้วก็กด มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ โอเคประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ต่อไป แนะนำนะครับ ขากล้องนะครับหมุนเอามือหมุนก็ได้นะครับหมุน แล้ววางลงตรงช่องตำแหน่งระดับที่1 2 3นะครับรางตรงนี้แล้วแต่เราชอบเลยอ่ะ ผมจะวางที่ตำแหน่งที่3นะครับ แล้วแนะนำให้เอาตัวน็อตไว้ฝั่งซ้ายของปืนนะครับถ้าไว้ฝั่งขวาบางทีไอตัวตรงนี้หัวน็อตนี่ครับถ้าเราไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับสิ่งที่เจอก็คือตัวเวลาเราเปิดคันหลังเนี่ยมันจะชนกันแล้วมันจะเป็นรอยนะครับ ให้เอาหัวน็อตไว้ฝั่งนี้ นะครับแล้วก็หมุน หมุนล็อกแบบนี้ครับ จึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปนะครับ หมุนฝาตัวนี้ออก วางนะครับหมุนน็อต2ตัวนะครับ เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ขันแน่นนะครับเราสามารถใช้ไขควงแบนหรือว่าใช้คีมบล็อกจับนะครับ อัดให้แน่นอีกทีหนึ่งได้นะครับแล้วก็ ตัวน็อตตัวนี้คือขันล็อกยึด body สำหรับตัวนี้ มันจะมีอีก4ตัวนะครับ ตัวนี้ เอาไว้ปรับ hop นะครับตรง นี้ นะครับตรงนี้ มันจะมี ที่เรานิ้วแหย่เพื่อ กดปลดแม็กออกมานะครับมันจะมีตัวปรับ hop up อยู่ ใช้ประแจ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวนะผมหาเบอร์ก่อน นี่ครับประแจตัวนี้วางลงไปในรูน็อต นะครับแล้วก็หมุน หมุนนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกาลูกเหินหมุนคลายลูกมุดนะฮะอันนี้คืออยู่ที่เราปรับ adjust หรือปรับ hop up นะครับเขาให้ประแจเป็นตัวที่เบอร์ใหญ่ขึ้นมาแล้ว แล้วตัวเล็กพวกนี้ก็เอาไว้ขันนะครับ เอาไว้ขันน็อตพวกนี้ครับนี่ น็อตข้าง body อย่างนี้ ตัวนี้นะครับเอาไว้ขันยึดเผื่อมันไม่แน่นนะครับพวกนี้นะครับ ประแจพวกนี้ก็ให้มาพร้อมกับปืนนะครับ โอเคขาซ้ายเมื่อกี้ ผมไม่ลืมอธิบายเรื่องตัวนี้ครับ ระดับของขาทราย มันก็สามารถยืดหดได้อีกนะครับมันเป็นสปริงเนาะสมมติว่าความชันของพื้นประมาณนี้เราก็ขันล็อกอย่างนี้ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับคลายแล้วก็หมุนล็อก แบบนี้ หรือว่าจะตั้งสุดเลยก็ได้นะครับแบบนี้ โอเคล็อกนะฮะคลาย ปุ๊บออกมาสุดแล้วล็อก เรียบร้อยนะครับ ตั้งแบบนี้นะ ใส่แม็กเข้าไป อันนี้เรื่องประแจจบไปแล้วเนาะ กล้อง มากล้องเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับมีตัว หกเหลี่ยมอยู่อีกตัวหนึ่ง ขันตัวนี้ครับ วันนี้ค่อนข้างลูกทุ่งนะฮะนั่งกับพื้นเลยนะฮะ ง่ายดีนะครับสบายสบาย ของเพิ่งเข้ามานะครับขาดไปนานมากแล้วใน inbox ในแชทใน Facebook ใน LINE ถามกันเยอะมากเลยปืนรุ่นนี้นะครับมาเมื่อไหร่นะปีกว่าๆแล้วกำลังเข้ามา คลายน็อต4ตัวออกวางกล้องลงไป นะครับ เอาตัวหนังสือขึ้นแบบนี้ นะครับฝั่งนี้คือ up down อันนี้ left right นะครับอันนี้สูงต่ำอันนี้ซ้ายขวา เปิดฝามาจะมีตัวให้หมุนปรับใช้เหรียญ50ตังค์ก็ได้หรือใช้เหรียญ2บาทก็ได้ค่อยๆหมุนตั้งกล้องนะครับอันนี้เราเอาวางกล้องลงไปก่อน วางกล้องลงไปแล้วก็ขันล็อกครับ คือจำเป็นต้องบอกว่า นะครับ ปืนเนี่ยคุณลูกค้าซื้อ L96 ซื้อ MB01 VSR10 MB01 03 05 08 ไปต้องประกอบเองนะครับเพราะอย่างที่เห็นในบล็อกกล่องเขา ใส่ เขาเรียกว่าเขาแยกหัวกับท้ายมานะครับแล้วก็เขาใส่อุปกรณ์มาอยู่ในบล็อกเนี่ยค่อนข้าง safety ในการขนส่งนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าเรากลัวว่า จะมาประกอบเองไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมอธิบายการประกอบไว้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็เราก็ไม่สามารถประกอบเป็นกระบอกแล้วส่งไปให้คุณลูกค้าได้เพราะมันไม่มีกล่องแพ็คขนส่งนะครับ เรากลัวว่ามันเวลาประกอบไปให้แล้วมันจะมีการเสียหายเกิดขึ้นนะครับดังนั้นให้มันอยู่ในบล็อกของมันแบบนี้แล้วส่งไปแล้วก็เพื่อนๆก็ประกอบตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับง่ายมาก อันนี้ก็ ขันล็อกนะครับผมจะยังขันไม่แน่นนะเนี่ยมันยังบิดลำกล้องได้อยู่ทีนี้ เราก็เล็งครับ เอาตาเข้ากล้องนะครับแล้วก็ปรับระดับนะครับอันนี้ยื่นหดดู ผมมีความรู้สึกว่าของผมจะอยู่ประมาณ ตรงนี้ระดับสายตานะครับความห่างของ กล้องโอเคตั้งให้ตรงนะครับแล้วก็ พอตรงแล้วเราก็ขันอัด ขันล็อกให้แน่นเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ประกอบแบบละเอียดยิบนะครับจะประกอบให้ดูว่าวิธีประกอบมันคือแบบนี้แต่น็อตทุกตัวเวลาเราประกอบควรจะขันอัดให้มัน มีความตึงมือนะครับไม่ได้แน่นจนน็อตขาดเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับประมาณนี้ โอเคแล้วก็เล็ง โอ้ชัดเจนนะครับสวยงาม ประมาณนี้นะครับ เอาฝามาวางปิด อย่างนี้ บิดอย่างนี้ เรียบร้อยครับนี่ก็คือทั้งหมดของปืน L96 ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลองลั่นไกดูนะฮะ เปิดคันชักขึ้นแล้วก็ดึงเข้ามา ดันยิง ตัวกระบอกลมพัฒนามาเป็นกระบอกลมสแตนเลสแล้วนะครับ L96 เวอร์ชันนี้จะบอกว่าเวอร์ชันปีที่แล้วกับปีนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นกระบอกลมสแตนเลสมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นสแตนเลสแบบย้ำหัวท้ายมาแล้วก็มีหมุดตรงนี้นะครับสำหรับ ล็อก แกนกระบอกลมกับตัว ชุดคันชักหลังที่เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นสแตนเลสกับอลูมิเนียมเข้าประกอบชุดนี้นะครับ ลูกสูบเป็นลูกสูบ อลูมิเนียม ชุดลั่นไกอลูมิเนียม สปริงประมาณเบอร์ 1.2 นะครับ แล้วก็ ตัวหัวกระบอกลมเป็นทองเหลือง นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการประกอบ พื้นฐานของปืนทั้งหมดก็จบลงแค่นี้นะครับ ตัวนี้ที่ยังลืมบอกก็คือ ตัวชุดที่ใส่ เซนเซอร์นะครับ สำหรับปืนตัวนี้ นี่ครับ ถ้าใครต้องการใส่เก็บเสียงนะครับ แบบว่าแต่งสวยงาม ค่อยๆเอามือหมุนตรงนี้นะครับ แบบนี้ หมุนที่หน้าลำกล้องเนาะ หมุนออกมา อ๋อเดี๋ยวนะขออนุญาตแก้ไข ผมหมุนออกมาให้ดูก่อน นี่ครับ นี่มันจะอยู่ในชุดนี้เลย ไม่งงนะ มันหมุนออกได้นี่หมุนออกได้ บางรุ่นเนี่ยมันต้องหมุนฝาออกมาแล้วตัวนี้เขาไปเข้าไปขันนะครับ แต่ตัวนี้นะ ขันได้เลยครับ แล้วชุดโอลิงตัวนี้เขาแถม น่าจะเป็นตรงนี้นะครับอ้อไม่ใช่ โอลิงตัวนี้ น่าจะเป็นโอลิง ในชุดลมครับ ชุดลมของกระบอกลมที่แถมมา ไม่น่าใช่ตัวนี้ แถมโอลิงมาให้2เส้น ปกติไม่เห็นนะ อันนี้ก็น่าจะแถมมา โอเค นี่ก็ พอมันมีเกลียวมาอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถซื้อ ไซเลนเซอร์เก็บเสียง เท่ครับ ใช่เท่ครับ หยิบเก็บเสียง6นิ้วให้หน่อย เก็บเสียง6นิ้วนะ นี่อันนี้ช่าง sniper ผม นู่นๆตรงนู้นข้างฝานู่นนะเต็มเลย ครับ นี่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นให้ที่ร้านแต่งหรือให้ช่างเท่แต่งนะครับ เขาจะ เปิดฝาตัวนี้ออกหมดเลย แล้วก็ทำเป็นอะแดปเตอร์เหล็กชิ้นเดียวนะครับ จะไม่สองท่อนแบบนี้ แต่ที่ผมอธิบายให้ฟังก็คือมันมีอะไรอันนี้แถมมาในกล่องอะแดปเตอร์นะครับ ในกล่องให้แล้วเนาะไม่ต้องซื้อนะครับ ถ้าใครแค่อยากแต่งสวยงามก็อยากยิงแบบเก็บเสียงมันเงียบก็ใช้ตัวนี้ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อย ได้ความเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็น เดี๋ยวผมจะ โหลดลูกนะครับ โหลดลูก ผมจะใช้ลูกกระสุนขนาด 0.20 นะครับ นี่ เอามาใส่ใน speed loader เล่นยังไงใช่ไหมเล่นยังไงก็ เอาลูกใส่ในนี้ พอหอมปากหอมคอนะนิดนึงนะมันสามารถใส่ได้90นะแต่ผมใส่ไปประมาณสัก20กดแม็กออกมาก่อน แล้วก็ จับตรงนี้ครับมันน่าจะมีปากประกบมาให้นะมีไหม ปากประกบ speedloader ไม่แถมนะครับเพื่อนๆครับดังนั้น ไม่แถมปากประกบ speedloader ใช้งี้ครับ นิ้วโป้ง ดูดีๆนะ วางลงเอานิ้วโป้งดันกดลงอย่างนี้นะครับ แล้วเอานิ้วชี้รัดหัวแล้วกดลูกลงตรงนี้ ตรงๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บประแจเข้าไปในชุดเขาบล็อกเขาก่อน โอเคหมดแล้วนะครับป้าย ถึงเวลาลุกกันแล้วเราไปวัดความแรงกันนะครับว่าจากโรงงานแรงเท่าไหร่ เราเปลี่ยนฐานเครื่องวัดเมื่อคืนแล้วนะครับ ดึง ชัก พับ439อันนี้คือ สปริงประมาณเบอร์ 1.2 ของเขานะครับ435 อันนี้ ใส่เก็บเสียงเนาะ เดี๋ยวเราลองหมุนเอาเก็บเสียงออก แล้วฟังเสียงว่าจะดังแค่ไหน429ครับ นี่ก็คือ L96 ทั้งหมดนะครับประกอบอ่ะเพื่อนๆครับลืมบอกมันมี safe อยู่ตรงนี้ นี่ครับ safe ตรงนี้ ก็สมมุติว่าเราขึ้นคันลัง ดันอันนี้พร้อมยิงกันนะ เราดันมาด้านหลังนะครับไกมันจะ safe ปลด safe แล้วก็ยิงได้นะครับนี่คือตัว safe ของตัวปืน ตรงนี้คือตัวปรับ hop up ในช่องนี้นะครับ แล้วก็มีตัวห้อยสายสะพายซ้ายและขวาให้ option ตรงนี้ สามารถหมุนนะครับเอามือหมุนนะ ยกรองแก้มขึ้นได้นี่แล้วแต่ความเท่เลย รองแก้มนะครับตรงนี้ อยู่ที่ระดับเราปรับนะครับ ราคาปืน 5,700 บาท นะครับแล้วก็ ลูกกระสุนถุงหนึ่งเราจะจัดให้เป็นขนาด 0.25 นะครับเพราะมันเป็นปืน sniper เนาะ1ถุง 3,000 นัด ราคา300 บาท นะครับ 5,700 บวก300 เป็น 6,000 แล้วก็ค่าขนส่งเคอรี่350 บาท คิด300พอนะครับช่วยเท่ากับชุดพร้อมเล่นอยู่ที่ 6,300 บาทนะครับอันนี้เรารู้แล้วว่านะครับว่าตัว ปืนเดิมๆแรงอยู่ประมาณ430นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นิดนึงนะครับชุดในบล็อกตัวนี้ ชุดบล็อกที่เราทำรีวิวก็คือ ตัวเนี้ย ยังไม่จบนะคลิปตัวเนี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสปริงให้ดูว่ามันแรงเท่าไหร่ผมจะใช้วิธีลัดในการเปลี่ยนสปริงนะครับ ลูก 0.20 อ่ะ เอาให้เป็นบรรทัดฐานนะครับ Golden Ball 0.20 ถุงใหม่เลยก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครดูท้ายคลิปตรงนี้ก็จะเห็นวิธีการ เปลี่ยนสปริงครับ อันนี้ลูก Golden Ball นะครับ 0.20 ถุงใหม่นะผมแกะใหม่เลย มาดูกันนะครับ ผมจะใช้วิธีลูกทุ่งนะครับ ดึงคันล้างแล้วหยอดลงตรงนี้ ลงรูตรงนี้นะ ปิดแล้วยิงดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เฉพาะชุดยิงนะครับ เปรียบเทียบให้ดู ความแรง 430 คือเดิมๆจากโรงงานมาเนี่ย สปริงเนี่ยเขาให้สปริงเบอร์แรง 430 มาใส่ไปอีกนัดหนึ่งนะครับขออีกทีหนึ่ง 426 ช่างเท่ขอไขควงแฉกหัวเล็กหน่อย เปลี่ยนสปริงนะครับโอเค ตัวนี้นะ สปริงที่ให้มานี่น่าจะเป็นสปริงที่แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวเมื่อกี้แรง 430 วิธีการเปลี่ยน สมมุติว่าไปถึงบ้านแล้วเรา อยากให้มันแรงกว่านี้นะครับก็เอาสปริงที่เขาแถมมาอีกเส้นหนึ่งเปลี่ยนก่อนที่จะประกอบปืนทั้งหมดก็กลับมาเปลี่ยนสปริงก่อนขันตรงนี้ครับ น็อตตัวที่1นะวางตรงนี้ก่อน มี2ตัวนะครับเป็นไขควงแฉก แล้วก็เอาปิ๊กตัวนี้ขึ้นครับ ตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นตัวล็อกชุดยิงไว้ มาดูข้างในกันนะครับ ถอดน็อต2ตัวยก ฝาล็อกชุดบนออก นะครับ แล้วหมุนครับ แบบนี้ แค่นี้เอง นะครับแล้วก็ใช้ ครีมปากจิ้งจก ครีมปากจิ้งจกตัวนี้ จับ หมุน แค่นี้นะครับ หมุน อย่างที่บอกหัวทองเหลืองเห็นไหมฮะไอ้ที่ผมบอกนะหัวทองเหลืองหัวลมนะ ลูกสูบอลูมิเนียม และไอยางโอลิง2เส้นที่แถมมาคือยางนี้ครับ ยางตรงหัวกระบอกลมตรงนี้ยางอัดลมเขาแถมมานะครับ2เส้นที่ อยู่ในซองเจ้านี่ นี่นะครับซองที่ในกล่องให้มา2เส้นก็คือใส่ตรงหัวนี้ นี่คือสปริง โอ้สปริง ประมาณเบอร์ 1.2 นะครับสปริงสั้นนะครับ แล้วก็ดูสปริงที่เขาแถมมาอีกเส้นหนึ่ง อ๋อยาวกว่านะครับสีดำ แล้วก็ ท้ายแบริ่งเป็นอลูมิเนียมนะครับอยู่ข้างใน ก็หย่อนสปริงลงไป เหมือนกับแพลตฟอร์มเดิมปีก่อนๆเลยนะครับชุด ยิงชุดลั่นไกทั้งหมด เขาบอกก็ยัง นี่ครับ เข้าบล็อกแล้ว เดี๋ยวนะผมเอาไฟฉายมาส่องให้ดูดีกว่า คืออย่างนี้ครับ ตัวเนี้ย มันจะมีแกน อยู่ข้างใน นี่ครับแกนสปริงนะครับเป็นแกนอลูมิเนียมเราเอาเจ้าตัวสปริงเนี่ยร้อยเข้าไป ให้ตรงร่อง นี่ครับ พอมองเห็นอยู่เนาะ ให้สปริงตัวนี้ครับสวมอยู่ในบล็อกแล้วก็ จับลูกสูบ วางลงไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ดันตัว หัวกระบอกลมขันหมุนนะครับ จากความแรง 430 เปลี่ยนเจ้า <laughs> ขออภัยครับเปลี่ยนเจ้าตัวสปริงที่แถมมาในกล่องย้ำนิดนึงนะขออนุญาตย้ำนะ ชึบ รีวิวแบบสดๆกันเลยนะครับตัวนี้ เปลี่ยนแล้วนะ สวมลำกล้องเข้ามา ดันบล็อกให้ตรงร่องนะครับนี่ ใส่กิ๊บล็อก ขยับให้ตรงบล็อกนะครับเนี่ยขยับกดแล้วก็ขยับพอตรงบล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะลงบล็อกของมัน แล้วก็ล็อกน็อต จำไว้เลยนะครับว่าสปริงสีเงินคือสปริงที่โรงงานใส่มาให้นะครับเป็นสปริงแบบอ่อน สปริงสีดำที่อยู่ในกล่องก็คือสปริงที่เป็นสปริงแรงนะครับยาวกว่า ประมาณเบอร์ 1.3 ขยับขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วมาครับ เอาลูกนี้ ขึ้นข้างหลัง ดูซิว่าจะแรงเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับจาก 430 จะแรงเท่าไหร่ 500 ได้ความแรงขึ้นมาอีก70นะครับ500ถือว่าแรงมากนะฮะ สปริงที่ให้มาในกล่องนะแรง5ใส่เข้าไปปุ๊บแรง513 500บวก ป้งอีกทีหนึ่ง515อ่ะสรุปนะ สปริงที่มาจากโรงงานแรง430สปริงที่มาในกล่องถ้าเปลี่ยนแล้วแรง500บวกนะครับ500บวก ก็ เป็นในตามในรีวิวนี้เลยนะครับทั้งวิธีการ เล่นวิธีการประกอบนะครับวิธีการเปลี่ยนสปริงเช่นก็ให้ รีวิวนี้เป็นรีวิวในการ ประกอบปืนของคุณลูกค้าแล้วก็ประกอบปืนของเพื่อนๆที่มีอยู่ที่บ้านด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วอาจจะยังประกอบไม่เป็นแล้วก็เปลี่ยนสปริงไม่เป็นถือว่าคลิปนี้เราทำไว้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้รับชมและรู้จักกันในรุ่น L96 E&C ในเวอร์ชันปีนี้นะครับที่เข้ามาราคาอาจมีเปลี่ยนแปลงได้นะครับอย่างวันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 5,700 อันเดิมรู้สึกจะอยู่ที่ 5,400 หรือ 5,600 ครับก็ขึ้นมา100นะตัวนี้นะขึ้นตามค่าเงินหยวนครับปีที่แล้วเราขายแรกๆก็เคยขายอยู่ 5,200 ก็เคยมีนะ 5,200 5,500 แล้วขึ้นมา 5,600 ล่าสุดเลยคือราคา 5,600 แล้วตอนนี้ก็เป็นราคาอยู่ที่ 5,700 ขึ้นมา100เดียวนะครับตามราคาค่าเงินหยวนนะครับแล้วก็ ในคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดใครดูแล้ว อีก2ปีใครมาดูแล้วเอ้ยราคาทำไมปีนี้ 5,700 แล้วทำไมรอบนี้ 5,900 ทำไมรอบนี้ 6,500 ต้องบอกก่อนนะว่า คลิปนี้เราทำกันในปี 2022 แล้วราคานี้แต่ปีหน้าปีไหนอาจจะมีราคาปรับขึ้นหรือลงอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่รีวิวนี้ดูได้นะครับสำหรับเป็นตัวอย่างในการประกอบ ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจสินค้าก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับจะมีลิงก์ QR Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้แล้วใครที่อยากผ่อนสินค้านะครับผ่อนสินค้าตัวนี้ใน Lazada แล้วก็ Shopee ได้นะครับแต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยครับจะมีลิงก์ของ Lazada และ Shopee อยู่นะครับเพื่อนๆแอดเข้ามาได้ขอบคุณที่ติดตามกันสวัสดีครับ